หานี่บ่เฮ้ย นึกหยังบ่ออกก็ไปกิ๋นก๋วยเตี๋ยวดีกว่าครับเปื้อนๆ นี่ครับ เส้นเปียก ลูกชิ้นเอ็นเนื้อสด ผ่อลูกชิ้นเอ็นมันล่าย เนื้อสดแดงๆ ครับผม ร้านเดิมครับ นี่เส้นเปียกนะครับ มันเป๋นจาใดไอ้ มันเป๋นเส้นจาเนี้ย อธิบายบ่ถูก <laughs> มาเด้อ มาเด้อ โอ้ เดอะแมทริกซ์ครับ <laughs> เอาแว่นออกก่อน เดี๋ยวผ่อหันเป๋นสีฟ้าหมดนี่ นี่ๆ ปรุงรสก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยนะครับเปื้อนๆ มากิ๋นก๋วยเตี๋ยวตวยกั๋นครับผม เผ็ดเผ็ด ส้มส้ม เก๋มเก๋ม นี่มันตึงเน็ตเด้อ ผ่อดีเส้นเปียกครับ จูนมาเลยครับ <laughs> เปิ้นว่ากีบเส้น อันนี้จูนเส้นวะ นี่บ้านอยู่ไหนวะ บ้านในก็บ่ใจ้ครับ <laughs> บ้านลายนะครับ <laughs> นี่ครับ เนื้อสดแดงๆ เลยครับเปื้อนๆ จัดเข้าไปหวานเจี๊ยบ ลูกชิ้นเอ็นนี่คือทีเด็ดเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวป่าไม้นี่ครับ อำเภอเมือง จังหวัดลำปางเนี่ยมันใก้บ้านครับ แล้วก็มันลำนะครับ นี่เปื้อนๆ จัดไปลูกชิ้นเอ็นหนึ่งหน่วยครับ จัดเข้าไป โอ้ย เส้นเปียก ลูกชิ้นเอ็นเนื้อสดร้านนี่มันตึงลำแต๊นะครับผม สวัสดีครับ